อย่ากินถูกเนื้อเด้ สามสิเป็นสามเม็ด สามลูกน่ะ อิหล่าน้อย อิหล่าน้อยสั
อืมลูกดิกมันอยากกินด้วยเอาให้ลูกดิกหน่อยสิ
เออให้หน่อย
ให้มันไป มากกว่า
อ่ะลูกอ่ะ
ไม่เอาออกให้มันนะมันจะแทงคอหมา
มันเฝ้าบ้านกับน้องไม้ค่ะ
เอา
มันเฝ้าบ้านกับน้องไม้ค่ะมื้อนี้ อิหล่าน้อยนะคะ เจ้เจี๊ยกไปตัดหญ้าให้เจ้านาย เจ้านายเจ้เจี๊ยก เป็นสอสอที่ว่านั่นล่ะค่ะ เจ้เจี๊ยกก็เลยไปกับพ่อใหญ่ ถ่ายรูปบ่ได้ค่ะ ถ่ายรูปบ่ได้เลยมื้อนี้ มันเจ้เจี๊ยกเฮ็ดบ่เป็นกดเอ้ยอิหล่าน้อย
เอ้า
เจ้เจี๊ยกกดโทรศัพท์ผิดค่ะ มันถ่ายบ่ได้ เลยบ่ได้ถ่ายซ้ำ นี่เพิ่นกิน
ไม่ต้องถ่ายแล้ว
นะถ่ายนั่นอีหล่าน้อย น่ารักจังเลย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนแม่ นั่นอีหล่าน้อยบางทีค่ะน่าฮักแฮงเด้อนะ <laughs> น่ารักน่าชังจริงๆ เมื่อวานวันเด็กบ่ได้ให้ของขวัญเพิ่น <laughs> น่ารักน่าชังนะอีหล่าน้อยข้อย สวัสดีก่อนสิ สวัสดีค่ะ อีหล่าน้อยเพิ่นเป็นคนหน้า หน้าตายเด้อค่ะ เพิ่นเป็นแบบนี้ล่ะ เพิ่นบ่ได้บูดเด้อค่ะ <laughs> เท่านี้ล่ะค่ะ เจ้เจี๊ยกกำลังมา เจ้เจี๊ยกก็เมื่อย เท่านี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ถ่ายเบิ่งซื่อๆดอกอีหล่าน้อยเอ้ย นี่บ่ทันแล้วอยู่